สวัสดีทุกท่านนะคะ เดี๋ยววันนี้มากันในหัวข้อเขามองคุณเป็นอะไรในชีวิตของเขาตอนนี้นะคะ เขามองคุณเป็นอะไรในชีวิตของเขาตอนนี้ อืม ถึงคุณและเขาจะจบกันไปแล้วนะ แต่เขามองว่าคุณคือ คนเดียวอะ ที่มันมีแต่สิ่งที่ทำให้ชีวิตของเขามันดูมีชีวิตชีวา มันดูสดใสนะคะ เหมือนบางคนบางท่านเหมือนคุณได้มีการจบกันไปแล้วเนาะ กับ กับบางพลังงานนะคะ อืม แต่เขามองว่าเหมือน ตอนที่มีคุณนะ เขามองคุณเป็นอะไรในชีวิตของเขาตอนนี้มองว่า <coughs> ถึงแม้ว่าจะจบกันไป แต่เขาก็ยังเหมือนนึกถึงคุณอยู่นะ เหมือนคุณเป็นคนเดียวที่ทำให้เขาดูแบบ มันมีอะไรที่เขารู้สึกดีอะค่ะ เหมือนคุณมาเติมอะไรบางอย่างให้เขา อืม เหมือนเป็นสีสันให้กับชีวิตให้เขาอะ ให้ชีวิตของเขามันดูสดใสมากขึ้น ก็ได้เนาะ อืม นะคะ เหมือนณตอนนี้นะเขาได้แต่เฝ้ามองคุณนะ ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ อืม นะคะ เขาได้แต่เฝ้ามองคุณแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงดี อยากจะมั่นคงกับคุณ แต่เป็นตัวเขาเองที่ไม่เด็ดขาดมากพอนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่มันเป็นความหวังเป็นแสงสว่างให้กับเขาก็ได้นะ ณ ตอนนี้นะคะ ก็คือเหมือนไม่ว่าจะเจอเหตุการณ์อะไรที่ผ่านมาในความสัมพันธ์ แต่มันทำให้เขาได้เรียนรู้อะ อืม นะคะ มันทำให้เขาได้เรียนรู้มากๆเนาะ แล้วเขาก็รู้สึกแบบ รู้สึกดีกับคุณนะ อืม ในขณะเดียวกันเขาก็รู้สึกเครียดกังวลไม่โอเค เพราะว่าที่ผ่านมาเขาอาจจะไม่ได้ทำดีกับคุณมากพอเท่าเหมือนกับที่คุณทำกับเขาก็ได้นะคะ มันเลยทำให้เขารู้สึกกังวลเครียดเนาะ อืม จริงๆเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่คุณจบกันไปแล้วเนาะ เหมือนเดินออกมา จากความสัมพันธ์นั้นแล้ว อืม ทั้งที่ตอนแรกคุณคิดว่าความสัมพันธ์นี้มันน่าจะมั่นคง มันน่าจะโอเค อืม แต่พอถึงช่วงเวลาหนึ่งมันมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกไม่โอเค แล้วก็เหมือนคุณได้เดินออกมาเนี่ย มันทำให้เขาได้เรียนรู้อย่างหนักเลยนะคะ เนี่ย เนาะ มันทำให้เขาได้เรียนรู้อย่างหนักเลยนะ สิบดาบเนาะ อืม นะคะ เขาเองก็เจ็บสาหัสเหมือนกัน เขาได้เรียนรู้มันอย่างหนักในครั้งนี้ในความสัมพันธ์นะคะ และตอนนี้เนี่ย <coughs> เขาได้เข้าใจแล้วเนาะ ว่าคุณ คือคนที่มาจุดประกายชีวิตของเขา จุดประกายความสัมพันธ์ของเขา เมื่อไม่มีคุณมันทำให้ชีวิตของเขามันดูไม่มั่นคง มันดูรู้สึกห่อเหี่ยวมากๆนะ เนี่ย เขารู้สึกไม่โอเคมากๆ หวาดระแวงระวังไปหมด อืม รู้สึกเซ็ง รู้สึกเบื่อไปเลยก็มีนะ นะคะ มองว่าเขามีคนเข้าหาไหม เขาก็มีนะ แต่เขารู้สึกเบื่อ รู้สึกเซ็งกับคนที่เข้ามาด้วยซ้ำนะ เขารู้สึกหงุดหงิดด้วยซ้ำนะ ไม่ได้แบบ ไม่ได้เหมือนคุณนะ อืม นะคะ ไม่ได้เหมือนคุณนะ ณ ตอนนี้เหมือนเขาได้เข้าใจแล้วอะว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขา แล้วก็เหมือนตอนนี้เหมือนเขา เขาก็ไม่อยากจะเหมือนออกไปพบเจอผู้คนเท่าไหร่นะ มันรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนะคะ แต่มองว่ามันก็มีเหตุที่จะทำให้เขาจะต้องออกไปอยู่ดีนะ เออ เนาะ อืม อืม เหมือนเพื่อนของเขาอาจจะบอกว่าถ้า ถ้าเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งลองออกมาสังสรรค์กันดูซิออกมา ออกมาดื่มกันดูซิเผื่อจะโอเคขึ้น แต่เขาก็ไม่โอเคนะคะ ดูแล้วมองว่ามันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเนาะ อืม เนี่ย มองว่าไม่ได้ช่วยอะไรหรอก แล้วก็นับจากนี้เนี่ยเหมือนเขาจะ เหมือนเขาจะเหมือน กั้นขอบเขตกลับมาอยู่กับตัวเองมากขึ้น แต่มองว่าเขาก็ยิ่งเหมือนจมจมดิ่งไปมากขึ้นนะ มันยิ่งจะรัดจะรึงเข้าไปมากขึ้นนะ กับสิ่งที่เขาเป็น กับสิ่งที่เขาเผชิญอยู่ตอนนี้ แล้วก็เหมือน มันมีอะไรหลายอย่างที่ไม่ได้เป็นอย่างใจเขาด้วยเนาะ กับสถานการณ์กับเหตุการณ์ที่มันจะเข้ามานะคะ อืม มีอะไรหลายอย่าง ที่ทำให้เขาเครียดกังวลเนาะ ตั้งแต่ไม่มีคุณ อืม เนาะ เพราะที่จริงคุณเป็นเหมือน ที่จริงคุณ เป็นเหมือนแสงสว่างในใจเขาก็ได้นะ เออ ในอะไรหลายๆอย่าง คุณไม่เหมือนใครอ่ะ เหมือนเขารู้สึกดี รู้สึกอบอุ่นเวลาที่อยู่กับคุณ แต่พอไม่มีคุณเนี่ย ดูสิคะ ว่าเขาแย่ขนาดไหนเนาะ อืม เขามองว่าคุณเนี่ย เป็นที่หนึ่งในใจเขานะ ทำให้เขารู้สึกดีเนาะ อืม เขาได้เข้าใจเขาได้ตกผลึกอย่างลึกซึ้งมากๆแล้วนะ ตอนนี้นะคะ แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ อืม ให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมกับความสัมพันธ์นะคะ เพราะบางท่านบางพลังงานเหมือนคุณได้จบกันไปแล้วเนาะ เหมือนเขาก็เลยได้แต่อยู่กับตัวเอง พยายามทำให้ตัวเองมีความสุข พยายามพึงพอใจกับตัวเองเนาะ แต่มันก็ยังเหมือน มันก็ยังไม่ได้เหมือนที่มีคุณเนาะ อืม แต่เขาก็พยายาม พยายามที่จะแบบ ทำให้ตัวเองแข็งแกร่งนะ ทำให้ตัวเองรู้สึก โอเคมากๆ แต่มันก็ เนี่ย อย่างที่บอกเนาะ มันก็เหมือน เหมือนเดิมอ่ะ อืม นะคะ มันก็ทำอะไรไม่ได้อะ เออ เนี่ย เหมือนตอนนี้เหมือนแบบประมาณว่าเขารู้สึกแบบ ไม่โอเคมากๆนะ รู้สึกแบบ รู้สึกเจ็บปวดในหัวใจของเขามากๆนะตอนนี้นะคะ เนี่ย เห็นไหม เพราะตั้งแต่ไม่มีคุณเนี่ย ดูสิว่าเขาเจออะไรมาบ้างที่ผ่านมาเนาะ แล้วดูสิ สิบดาบ มันไม่ธรรมดานะ เออ ไม่ธรรมดานะคะ สิบดาบเนี่ย เขาได้เรียนรู้มันอย่างลึกซึ้งแล้วแหละ เนี่ย นะคะ กับเรื่องราวนี้ อืม เขาพยายามที่จะแบบ balance พยายามที่จะแบบ สมดุลพลังงานนะ ให้มันโอเค ให้มันดีมากขึ้น อืม พยายามที่จะ balance พยายามที่จะสมดุลให้มันดีมากขึ้น แต่มันก็ไม่หลุดอยู่ดีนะ คุณดู เขาก็ยังไม่หลุด อืม เนี่ย มันยังมีอะไรที่ มันยังหน่วงเขาอยู่ เขายังไม่หลุด เป็นพลังงานของเจ้ากรรมนายเวรก็ได้ หรือเป็นพลังงานของ สิ่งที่มันฉุดมันหน่วง มันหน่วง มันดึงเขาอยู่ ในความสัมพันธ์ก็ได้นะ เนี่ย ไม่ว่าจะกับใครอ่ะ มันไม่เหมือนคุณเลยอ่ะ ที่เขาเจอ เนี่ยนะคะ อืม เขาได้เรียนรู้อย่างลึกซึ้งแล้วล่ะ ณ ตอนนี้ อืม จริงๆ เขาได้เข้าใจมันอย่างลึกซึ้งแหละ ได้เรียนรู้มันอย่างลึกซึ้ง <coughs> ตอนนี้เขารู้สึกกับคุณแบบ อย่างหนักมากเลยนะ อยากจะเข้าหาคุณหนักมากเลยนะ แต่ไม่รู้จะไปยังไง ไม่รู้จะไปทางไหนเนาะ อืม ก็อยากจะเข้าหาคุณ อยากจะแบบ ลุกหาคุณหนักมาก แต่ไม่รู้จะไปทางไหนเนาะ เนี่ยนะคะ คือตอนนี้จริงๆนะ เพราะเขาได้เข้าใจแล้วอะ มันไม่มีใครเหมือนคุณจริงๆอะ คุณเท่านั้นที่มาเติมเต็มความรู้สึกของเขาได้ นะคะ เออ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เออ เขาอาจจะเป็นคนต่างชาติหรือเป็นคนไกลก็ได้นะ อืม เหมือนเขาได้ เรียนรู้อย่างลึกซึ้งแล้วล่ะ เขาได้เรียนรู้อย่างลึกซึ้งแล้วล่ะ แล้วก็รวมถึง เกี่ยวกับการให้การรับด้วยที่ผ่านมาเขาอาจจะไม่ได้ให้ คุณมากพอเหมือนที่คุณให้เขา ไม่ว่าจะให้ใจให้ความรู้สึก ให้สิ่งที่ดี หรือให้ความรักเนาะ ตอนนี้เขาเข้าใจมันอย่างลึกซึ้งแล้วนะคะ อืม เหมือนเขาเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยนะตอนนี้ เหมือนเขาได้เข้าใจเขาได้ตกผลึกอย่างลึกซึ้งแหละ เขาเป็นคนละคนเลยนะตอนนี้นะคะ เขาได้เข้าใจแล้วเขาเหมือน เขาได้เห็นคุณในอีกมุมหนึ่ง มุมมองหนึ่งที่เขาเห็นนะ เขาเข้าใจมันอย่างหนักเลยตอนนี้ เขาได้ตกผลึกอย่างหนัก แล้วก็ ตอนนี้เขาเป็นคนที่เด็ดขาดมากๆเลยเนาะ เออ มองว่า เขาเหมือนมีคิด มีฝันเกี่ยวกับเรื่องอนาคต เกี่ยวกับคุณและเขาด้วยนะ มีอยากจะเดินทางมาหาคุณด้วยเนาะ เออ อยากจะให้โชคชะตามันเปลี่ยน อยากจะให้โชคชะตาของคุณและเขาอ่ะ มันเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี โอ้ จริงๆ เขามองคุณเป็นอะไรในชีวิต เขาตอนนี้มองว่า คุณคนเดียวเท่านั้นที่จะมาเติมเต็มความรู้สึกเขาได้ และมองว่าเขาเหมือน เขารู้แล้วว่าคุณคือคนที่ใช่ของเขาจริงๆ เนี่ย เห็นไหม ถึงขั้นอยากจะเดินทางมาหาคุณ อยากให้โชคชะตามันเปลี่ยน กลับมาโอเคมากขึ้น แล้วก็เหมือน เขาอยากจะมั่นคง อยากจะแต่งงานกับคุณด้วยนะ เนี่ยเห็นไหม อืม อยากจะสร้างครอบครัว อยากจะมั่นคงด้วยกันเลยนะเนี่ย เพราะว่าเนี่ยเขาเหมือน เขาเหมือนเขาดูอนาคต แล้วเขาเหมือนมีฝัน มีคิด ว่าอยากจะได้แบบลงหลักปักฐาน อยากจะได้แต่งงานกันนะคะ เนี่ยเนาะ เออ เนี่ย นะคะ เออ จริงๆ เขาอยากจะมาแบบเดินทางมาหาคุณนะ อยากจะมามอบความมั่นคง ความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะ เนี่ย เขาอยากจะหลุดจากสิ่งที่เป็นอยู่ เพราะตอนนี้เนี่ย เขารู้สึกโอเคกับคุณมากๆ เออ จริงๆ เขาอยากจะเดินทางมาหาคุณนะคะ มามอบความรักความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะ แล้วก็มามอบสิ่งดีๆให้กับคุณนะ เป็นคนรักเก่าด้วยนะคะเนี่ย ที่ขึ้นมาเนาะ มันมีโชว์ของพลังงานคนรักเก่าขึ้นมา คนที่คุณเคยจบกันไปแล้วด้วยก็ได้เนาะ มองว่าตอนนี้เขาไม่ได้มีใครนะ เออ ถึงแม้จะมีคนเข้าหาเขาเยอะแต่ว่าเขาไม่ได้มีใครนะคะ อืม เขาอยู่คนเดียวเนาะ แล้วก็เหมือนเขาเคลียร์คนที่ไม่ใช่ออกไป แล้วก็มีการจบความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่ออกไปแล้วด้วย แล้วก็เหมือนตอนนี้เขาอยากจะเดินทางมาหาคุณ อยากจะมั่นคงเนาะนะคะ อืม จริงๆ <coughs> จริงๆค่ะ เออ เขาอาจจะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่โอเคที่ดีด้วยนะ คนที่ อืม คนที่พูดถึงอยู่ณตอนนี้นะคะ บางท่านบางพลังงานเนาะ เหมือนเขามีหน้าที่การงานที่ค่อนข้างโอเคเลย นี่เห็นไหม เขายังรักคุณอยู่นะ เออ เขายังรักคุณอยู่นะคะ อืม ถึงแม้ว่าจะจบกันไปแล้วหรืออะไรเนี่ย แต่เขาก็ยังแบบรู้สึกดีกับคุณแล้วก็รักคุณอยู่เนาะ เขามองคุณเป็นอะไรในชีวิตของเขาตอนนี้ ก็คือว่า คุณดูโดดเด่น คุณเท่านั้น ที่ทำให้เขารู้สึกดีเนาะ เวลาที่อยู่กับคุณ เขารู้สึกดี รู้สึกโอเคมากๆ รู้สึกเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็เนี่ย เขาอยากจะสร้างครอบครัวกับคุณด้วยนะ เออ อยากจะให้โชคชะตามันเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี อยากจะมามอบอะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณเนาะ อืม มองว่าเป็นคนรักที่เคยจบกันไปแล้ว เป็นคู่รักเก่า คนรักเก่าก็ได้นะคะ อืม อืม เนาะ คุณเท่านั้นน่ะที่เติม เติมความรู้สึกดีๆให้กับเขาได้เต็ม เขามองว่าเป็นคุณเท่านั้นนะคะ และเขารู้สึกดีกับคุณเท่านั้นเนี่ย เขามองว่าคุณเป็นอะไรในชีวิตเขาตอนนี้มองว่าคุณคือคนที่ใช่เลยแหละ เขามีวาดฝันมีอยากจะกลับมาเนาะ ถ้าเป็นคนรักเก่านะคะ อยากจะมองอนาคตไปด้วยกัน อยากจะลงหลักปักฐาน สร้างครอบครัวไปด้วยกันเลยแหละเนาะ เนี่ยนะคะ เหมือนได้แต่งงานกันหรืออะไร และเขาอยากจะมอบแต่สิ่งดีๆ มอบความยุติธรรมให้กับคุณ ถ้าเกิดว่าที่ผ่านมาคุณรู้สึกไม่โอเคในความสัมพันธ์ เขาได้มองมุมใหม่แล้วเนาะ เขาจะปรับปรุงตัวแล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์มันดีมันโอเคมากขึ้นนะคะ อืม เนาะ นี่คือข้อความที่เขามองว่าคุณเป็นอะไรในชีวิตของเขาตอนนี้นะคะ น่าจะมีประมาณนี้เนาะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ อืม ถ้างั้นก็ อืม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ